สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ อ่า วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ อ่า ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบ กันอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ซึ่งน้องหวึงได้สรุปไปแล้วเนาะ รอบหนึ่ง รอบนี้ก็จะให้พร้อมตัวใหม่นะคะ อ่า มาดูกันนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะ น้องหวึงก็ให้ไปเป็นเพียงแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันนะคะ อ่า ส่วนตารางเนาะ น้องหวึงก็ให้ไปก็จะมี สาม สี่ เจ็ด เก้า แปด ห้า เนาะ ผลที่ออกมานะคะก็คือ ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สามมานะคะ สามมาสองตัวเนาะ แล้วก็ห้ามาสองตัว อ่า น้องหวึงไม่มีแค่หกกับหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ไม่มีในตารางนะคะ อ่า ในตารางนี้ก็คือนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบตัวไหนเนาะ อ่า จับในตารางนะคะ จับวินนะคะ อ่า ส่วนตัวที่ออกเนาะ หกห้า ล่างของหกตัวนะคะ เข้าตรงๆตัวที่น้องหวึงขีดสีแดงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ แล้วก็ล่างของสี่ตัวก็คือ สามห้า น้องบึงมีตัวกลับนะคะ มีห้าสาม ส่วนบนเนาะ ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสาม น้องบึงก็ไม่มีนะคะ หลุดไปเนาะ ก็เข้าเฉพาะล่างของหกตัวแล้วก็สี่ตัวนะคะ น้องบึงสรุปทั้งหกตัวแล้วก็สี่ตัวนะคะ แต่ว่าบางพื้นที่ก็จะมีห้าตัวด้วยเนาะ แต่ละพื้นที่ก็เล่นไม่เหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าใครชื่นชอบแบบห้าตัว สามตัว สี่ตัวก็นำไปพิจารณาได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า นำไปเป็นแนวทางได้เนาะ ถ้าห้าตัวน้องหวึงอ่ะ ห้าสาม น้องหวึงก็เข้าตรงๆเนาะ พี่น้องจ๋า แต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกัน อ่ะ มาดูของวันที่ ยี่สิบสอง กันเนาะ พี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบสอง สำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า จำ จำชื่อ อ่า ชุดให้ดีเด้อ น้องหวึงก็จะมีสามสูตรนะคะ สามสูตรนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า วันที่ ยี่สิบสอง เนาะ พี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่า ลาวพัฒนานะคะ สำหรับชุด ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าเด่นวิ่งรูดนะคะ อ่าดูชื่อ สูตรให้ดีนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะสับสนกันเนาะน้องหวึงก็มีสามสูตรนะคะ สูตรเม็ดเดียว ชุดสองตัวบนล่างนะคะตารางก็จะแตกต่างกันนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ชุดเด่นวิ่งรูดเนาะก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะมาดูสถิติอีกรอบหนึ่งของเดือนนี้นะคะ ขอให้แบบนี้ทุกงวดเนาะพี่น้องจ๋าขอให้มาปังๆแบบนี้ทุกงวดนะคะ เข้าหกงวดติดเนาะเพิ่งมีหกงวดเข้าทุกงวดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าส่วนมากก็จะเข้าล่างมากกว่านะคะ อ่าวันที่สี่ก็เข้าแปดสาม เข้าตัวกลับเนาะออกสามแปด วันที่เจ็ดเข้าล่างสองหนึ่งของหกตัวนะคะ วันที่สิบเอ็ดเข้า อ่าออกห้าสามน้องหวึงมีสามห้านะคะ วันที่สิบสี่เข้าบนเข้าล่างเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็เกือบแตกสามตัวเนาะออกอ่าออกหกหนึ่งสี่น้องหวึงให้ไปที่เจ็ด อ่าเจ็ดหนึ่งสี่ ส่วนวันที่สิบแปดก็เข้าหนึ่งศูนย์ล่างตรงๆนะคะ วันที่ยี่สิบเนาะก็ออก ห้าสามอ่ะก็ออกสามห้าน้องหวึงมีห้าสามแล้วก็ล่างหกห้าหกห้าเข้าตรงๆเนาะพี่น้องจ๋าอ่ะเรามาลุ้นกันนะคะว่า วันที่ยี่สิบสองนี้งวดที่เจ็ดจะมาหรือเปล่าเนาะ อ่ะแล้วก็เขียนไปพร้อมกันเลยนะคะอ่าวันศุกร์นะคะ อ่าเดี๋ยวได้ผลแล้วก็ค่อยมาเขียนพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงอะกลัวพี่พี่ เอฟ ซี อะ หลงสูตรนะคะ พี่น้องจ๋ามีสามสูตรเด้อดูให้ดีนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ เพราะว่าพี่ๆแต่ละท่านก็ชอบต่างกันไปเนาะน้องหวึงก็ต้องลงนะคะ อ่าสำหรับตารางวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋าตารางของวันนี้ก็จะมีหนึ่ง เจ็ด หก สอง สาม แปดนะคะ อ่าส่วนตัวเจาะเนาะน้องหวึงก็จะมีหนึ่งเจ็ดนะคะ หกสอง สามแปด หกแปด หกเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าย้ำนะคะว่าน้องหวึงให้ไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้ไปเป็นเพียงแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่า ถ้าใครไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับคู่ให้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็สามารถจับในตารางนี้ได้นะคะ อ่า ตารางชุดจับวินนี้เนาะ ชุดเด่นวิ่งรูดนี้นะคะ อ่า สำหรับชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่อยดูตัวที่น้องหวึงชอบทีหลังนะคะ อ่า ชุดกันนะคะ ก็จะมี เก้าสอง เก้าเจ็ด สามเจ็ด หกสาม อ่า แล้วก็จะมี สองสอง สามสาม ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ชุดกันน้องหวึงก็ให้ไป อ่า หกคู่เนาะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ อ่า ส่วนชุดสามตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ปากกาน้องหวึงทำไมหมดแล้วเนาะ บาดนี้สีจะเข้มไหมเนี่ย เดี๋ยวนะพี่น้องจ๋า กลัวมองไม่เห็น เนี่ย สีเริ่มเปลี่ยนสีได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีเด้อพี่น้องจ๋า ปากกาเขียวไปไหนแล้วนี่ อ่า ส่วนชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวก็จะมีสองหกเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สองหกเจ็ด หกสามแปดนะคะ แล้วก็ สองหกแปด อ่า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ ว่าจะชอบตัวเดียวกันหรือเปล่าเนาะ อ่า สำหรับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ ก็คือ หนึ่งเจ็ด หกแปด หกสอง เจ็ดสอง นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า แล้วก็หกหนึ่ง อ่า ชุดกันก็จะเป็น สามสาม นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ อันนี้คือชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า ของวันที่ อ่า ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ หวยลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เลื่อนมาเป็น สาม วันก็ต้องเร่งมือหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า กว่าจะคำนวณออกมาได้เนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ พี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ